วันนี้จะมาแสดงเต้นสเกลแอนตี้ดา โรงเรียนเมืองใหม่พร้อมจะทำการแสดงแล้วค่ะ
โอ้ไม่ no ไปโดนตัวไหนมาเล่นกันว่าแบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือมันเขาไม่หัวดีจะมัวพวกยากิ๊กยากิ๊กสุดพา อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยคือแอนตี้ เสร็จแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ตาย เคยเสียวบักชัวและป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาแต่กล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่ที พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
พวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารุมไอสเกตอย่าเสียสาวอย่าเจสโนสี่คนร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันนะคะและเสพให้รีบบอกปฏิเสธเครื่องเรียนยังมีวันส่งยาเธอเขาเป็นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรเลยยังดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนไม่ยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยคือแอนตี้ เสร็จแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ตาย เคยเสียวบักชัวและป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาแต่กล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่ที พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์ตะโกนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา สเกลยุคเนี้ยคือแอนตี้ เสร็จแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ตาย ใส่เสียวรถทัวร์และป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาแต่เธอพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ไม่เสื้อรุ่นใหม่ไม่เอาไม่ที พวกฉันเคดีไม่ดีนะครับ เสียจิตใจอย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
อย่าเพิ่งลงเวทีลูกรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน